ช่วงนี้ครับเราไปรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจของผลิตภัณฑ์กระเบื้องโอฬารซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของงานอปทสัญจรที่กำลังจะมีขึ้นวันที่ 8-9 กันยายนที่จังหวัดระยองครับ
ครับอันประการแรกเราอยากจะได้มีโอกาสได้เข้าพบ หัวหน้าองค์กรขนส่งท้องถิ่นนะครับ เพื่อเราจะได้สำรวจตลาด ความคิดเห็นของผู้บริโภคโดยตรงนะครับ แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นที่ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังมีความต้องการแต่เราขาดตกบกพร่องที่เรายังไม่สามารถตอบสนองประชาชน นะครับ และแก้ปัญหาประชาชนได้อย่างโดยตรง เราอยากจะให้ข้อมูลกับประชาชนที่เป็นผู้บริโภคได้ใช้สินค้าเราอย่างถูกต้องอย่าง มี อย่างคุ้มค่านะครับ และมีประสิทธิภาพมากที่สุดตามความตั้งใจของประชาชนที่ต้องการครับ เพื่อ ให้ประชาชนได้เพิ่มมีระดับคุณภาพชีวิตได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่สิ้นเปลือง และช่วยให้ประชาชนอยู่เย็นอย่างมีความสุขต่อไป สินค้าของเรานะครับจะเป็นสินค้าที่ มีคุณสมบัติที่คงทนนะครับ เนื่องจากเรามีการใช้แร่ใยหินไคโซไทล์นะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในกลุ่มแร่ที่ ปลอดภัยนะครับที่ ทั่วโลกส่วนใหญ่เขายังใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ ให้ประชาชนได้รับทราบว่าประชาชนสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยได้นะครับ ในการบริโภคน้ำจากหลังคาหรือจากท่อประปาใน ชุมชนนะครับ ก็สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยในต้นทุนที่ต่ำ ขอเรียนเชิญชวนนะครับประชาชนนะครับ และท่าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเลือกมาเข้ารับชมนะฮะสินค้าที่มีคุณภาพของประเทศไทย ที่จะสามารถจะช่วยคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ท่านดูแลอยู่ ให้มีความสุขและได้คุณภาพดียิ่งขึ้นครับ